เรื่องราวของตัวละคร Matt Murdock ใน MCU เนี่ยเราได้เห็นเขามาช่วยเรื่องคดีความให้กับปีเตอร์พาร์เกอร์ในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home ซึ่งปีเตอร์พาร์เกอร์ถูกฟ้องร้องโดยองค์กร ดี โอ ดี ซี ในการที่เขาเนี่ยใช้เทคโนโลยีของโทนี่สตาร์กอย่างผิดกฎหมาย และแมตต์ก็ปรากฏอีกครั้งในซีรีส์ She-Hulk ในฐานะเป็นทนายฝ่ายตรงข้ามที่เจนนิเฟอร์วอเตอร์หรือ She-Hulk กำลังว่าความนะครับ ต่อมาทั้งคู่ก็ร่วมมือกันในการกำจัด Leapfrog จนมาลงเอยกุ๊กกิ๊กกัน และ Daredevil ก็ปรากฏอยู่ในซีรีส์ Echo ด้วยเช่นกัน ส่วนตัวละคร Kingpin นั้นเนี่ยก็ปรากฏในซีรีส์ Hawkeye ในฐานะเป็นหัวหน้าขององค์กรสีเทาอย่าง Tracksuit Mafia นะครับ เป็นผู้ดูแลตัวละคร Maya Lopez ที่เป็นศัตรูกับ Hawkeye ซึ่งแม่ของเคทบิชอปก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Kingpin ด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนจบของซีรีส์ Hawkeye Maya Lopez เหมือนจะใช้ปืนยิงไปที่ Kingpin แต่สุดท้ายครับตัวละคร Kingpin ก็รอดมาได้และปรากฏอยู่ในซีรีส์ Echo ซีรีส์ที่ได้เล่าเรื่องราวของตัวละคร Maya Lopez นั่นเอง Maya Lopez เองเนี่ยก็ได้พลังจากบรรพบุรุษของเธอในการเชื่อมโยงจิตใจของ Kingpin และสามารถสัมผัสถึงจิตใจอันมืดมนของ Kingpin ซึ่งในเครดิตของซีรีส์ Echo นั้นเนี่ยดูเหมือนว่า Kingpin นั่งเครื่องบินกลับไปที่นิวยอร์กเพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปเล่นการเมืองในการสมัครเข้าชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีของเมืองนี้นั่นเองครับ